Lies of P เกมที่เรายังไม่ได้จบ อย่ารวมถึงไอเกมปูนะ อันนั้นแค่ลองเฉยๆแต่ Lies of P 8 เดือน 8 เดือนแล้ว เฮ้ย
One, two.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ตอนที่แบบว่ากูไม่ได้ทำได้ตัวเลยนะครับทำไมต้องตึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ กูจัดการมึงในแบบที่กูไม่เคยจัดการใครมาก่อน มึงจะได้รู้ว่ากูนั่นของแท้ เอามึงตายแน่ๆมาไอ้เด็กเป็ดมาเจอกูนี่ มา มึงเละแล้วกูบอกว่า มึงเละแล้ว ฮึบ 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 ฮึบเป็นไงล่ะ วิอ๋อ look the fuck oh my god ได้อัปเกรดยาวเหยียดแล้ว เปิดไฟหน่อย ไม่ใช่เปิดไฟสิไอ้เหี้ย โอเคเยี่ยมมาก อู้ โอ้ look at that กูไม่เอาหรอกนะมาเหอะไอ้เหี้ยบอสอะไรก็มา มันเริ่มเลย ว้ากูแพรรี่ได้ Help คือ ไอเวนคือกูจะพูดอะไรรู้ป่ะมันดันกูไปเว้ยมันดันกูไปแล้วมันดันกูไปกูตาย Easy peasy lemon squeezy motherfucker Let's go. Oh, of course, of course, of course. Who did that? กูก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย What? ฮะ โอเคเข้าใจแล้วว่า DK มันทำเพื่ออะไร โอ้ย ถ้าเป็น monster อย่างนั้นกูต้องใช้ไฟ monster ต้องใช้ไฟกูคิดว่านะ แต่ถ้าเกิดกูจะทำให้ด่านแรกมันผ่านไปง่ายๆแล้วกูต้องใช้ไฟตั้งแต่ต้นเกมเลย คือเอาง่ายๆขวดยาเราต้องห้ามเหลือน้อยมากกว่า4เออ
That's a lot of damage.
So close, so close, so close, so close. กูไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เอาจริงเอาจริงกูไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยเนี่ย มันแค่แบบว่าบอสธรรมดาขี้ปะติ๋วอะเข้าใจ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกูก็ผ่าน Easy peasy lemon squeezy อะ you know what I mean? ฆ่ากูฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยเอา เออฆ่ากูเลย โอ้ อีกแล้วอ่ะ DK อ่ะ I hate it, I hate it, I hate it so much. อาวุธกูจะพัง มา What? จะเล่นแบบว่องไวอ่ะจิ้มจิ้มวิ่งจิ้มวิ่งจิ้มวิ่งไง โอ้ย อุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเมื่อกี้กูได้ยินเสียงตึ้งกูกำลังจะรีบถอยกลับแล้วไปฮิวต่อไอสัตว์แต่แม่งบ้าไอ้กระดาษลัด ฮึบฮึบฮึบ yes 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 โคตรคลาสไอ้สัตว์ yes fuck yeah fuck yeah fuck yes Jesus Christ โอ้ แม่งเอ้ย มาวุ้เลย อ๋อ yes yes finally the one that I wanted so okay <laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธไร้เย็นมา <laughs> นิดเดียวเลยอีกนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยน่ากลัว คือมีหนึ่งมีอัปเกรดเราต้องอัปเกรดอันนี้หนึ่งอันนี้อีกหนึ่งเพราะว่า เฮ้ stiffness จำเป็นสัสๆเลยเราไม่ได้ใส่พวกกล่องหรือว่าอะไรแต่อันเนี้ยอัพอันเนี้ยอัพอันนี้ฟิลว่าอาร์ตอาจจะอัพ โอ้ ปิดท้ายอีกแล้ว เอาละได้เวลา punching attack โอเค I'm literally dead. I'm die. I'm dying. กูต้องไปอ่ะไปมากกว่านี้เพราะว่าตรงนี้ก็คือ มันเป็นค่อนข้างที่เสี่ยงและอย่างมันเป็นเล่นติดกับพิษด้วยแล้วกูไปเกลียดพิษไอสัตว์ตั้งแต่พิษมิยาสกิโฟดอนั่นแหละ อ๋อแต่ว่าผมกำลังมิยาสกินะครับผม วิตัวเฮียเลยนะ บัมบัมเลย Why you so big? Uh oh. ครับ Wait, what? ตายเหรอ No, that's shit. มา round two, you dumbass. Round two, come on. เป็นไงล่ะมึง Murder Puppet Amulet. What the fuck is that? มันเพิ่ม damage ปะวะทำไมชื่อมันเท่จัง Increase damage inflict on human. Man, shut the fuck up, dude. คือมึงจะให้กูทำ damage เสิร์ฟให้กับไอเนี่ยนะ I'm clutching this shit again.
Demons on the Ridge never gets old.
<gasps> ไอ้เหี้ยนี่แม่งขำไอ้เหี้ยนี่แม่งขำแม่งขำแม่งขำกูไม่ให้มึงรอดฟรี มึงก็ต้องตาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตาย ตาย ตายสิวะ ตาย
I don't want to die. I just wanted a full belly. That's not so wrong.
ไม่แต่มึงมาปล้นกูนั่นแหละผิดไอ้เหี้ย